ไอ้เหี้ยโคตรยากเลยสัตว์
กดปิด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 
checkpoint ไปไหนเนี่ย
เฮ้ย ดูศพกูดิ
โอ้ยเชี่ย
อุ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยมันจะ spawn kill กูไม่หยุดเลยฮัลโหล ไอ้ทำไม กูไปไหนไม่ได้
อยู่ไหนอะ
เอออะไรอะไร
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยอ่ะ อ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไปไงอะ
ว่าต้องเอาปีกว่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ โดดไปโดดไป
พันมา บอกเลยกะ
โอ้ ไอ้เหี้ย
ขึ้นไงวะ สุดจะทน
เฮ้ยตัวไอ้เหี้ยนี่มันเป็นควยเลยวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย โอ้ โอ้ ขึ้น
เฮ้ย กูขึ้นได้ไงอ่ะ
เหี้ย
โอ้หมายแล้วตัวเหี้ยมารออยู่นะ มึงเห็นปะ สวัสดีครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยแมวส้นตีนนี่มันเป็น
เออ
อะไร เอา ไอ้ โอ้โห โอ้ เฮ้ยไอ้ โอ้โห
โอ้ ตัวขาดเลย อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยมันเรียกกู
เหี้ยโรคจิตโรคจิต เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ตรงนี้ผ่านไงอ่ะ ได้เหยียบดิสวยเอา เอาหนึ่งนะเอาไปไปไป
เฮ้ย
ก็ไม่ยากนี่หว่า มีมีสองอันใช่ไหมอันหนึ่งกดเดียววะ
ขอบอใบไม้ขอบใบไม้เปลี่ยนของ
บอใบไม้ บอใบไม้ยึดแม่กูมีแต่ตัวคี คีกูมันคีอังกฤษไอ้เหี้ย
อ่าไอ้เหี้ย อ่าเขาเรียกเหี้ยอะไรอะข้างๆรอลิงอะ <laughs> พี่ฝ่ายไม่ช่วยไม่ช่วยเหี้ยเลย เอ้า <laughs>
เฮ้ย
คืออะไรข้างล่าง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 
ผมอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
สไลด์ <laughs> ออกคือต้องไปให้ให้มันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้ยังสไลด์สไลด์วิ่งสไลด์ เฮ้ยเอฟเฟกต์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปไปเฮ้ยเฮ้ย เกือบเกือบเกือบ
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย โอ้โหเรื่องข้างล่าง
โอ้โห เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อ๋อ
มันต้องมันต้องไปก่อนตอนมันกลับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ละได้ละได้ละ
สวย
อ้าวเหี้ยทำไมคุณขึ้นไปได้เหรอ
อ่ะ
อ่ะ
แม่เกิดข้างล่าง
โอ้โห ไปเลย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 ไม่ต้องสนใจช่วงนี้ละ เอ้าขึ้นไม่ได้ สัตว์เลย
ไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้า
เป็นไง เหี้ยง่ายเว้ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น คุย
อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเกวงเกวงเกวง รอรออ่า โดนแดก
มึงเอานี่ไป
พัดเหยียบให้หน่อยพัดเหยียบให้หน่อยรอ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  สวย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  เอาไอ้ชิบหายเพื่อนกูตายก่อน ไปรอไปรอมันไปรอมันไปรอมัน
ไปไปไป
ต้องให้กูรอว่ะ มันเดี๋ยวนะ
อันนี้เล่นไงเหยียบ
อ๋อแล้วปล่อย แล้วก็เหยียบแล้วก็ปล่อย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 
อ่ะ
ต่อไปเหยียบ
ไป
ไป ไป
เฮ้ย
อ่ะไปไป รอรอไปนึงรอนึง เอาเลยเลย เหยียบเหยียบเหยียบอ่า
ดูกูดูกู เออ
ไอตัวเหี้ย
น้องขึ้นวะน้องขึ้น ขึ้นไง เหี้ย
โอ้ยอยู่บนหัว <laughs> อ่า
คนในเกมโง่เนี่ย
ปีนได้ฝั่งนี้นี่ไง
มึงมาดูตัวเหี้ยนี่ข้างล่างอ่ะ อ่ะเยอะเยอะเยอะ
โอ้ยนิดเดียวอ่ะ โดดดิโดดดิ
เฮ้ยสวยดึงหินมาดึงหินมา มามาวางมาวางใส่ก้อนเมฆอ๋อ ทับหัว
เฮ้ย เว้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้
ดูกล้องวงจรปิดเลยครับ
เฮ้ย ข้างล่างมีเพชร
เป็นกันหยัด
ลงไงอ่ะ
โอ้ย
โอ้
นุนปีนดิ
มึงห้าวมากเหรอไอสัตว์ไอเต้จัดการดิ
ไอ้นุนโดดท้องมันปีนดิมันไปไหนอะ อ้าว
เอ้ย อย่า ทัมมิ่ง
เฮ้ย เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวกูสาธิตให้ดู
อย่างวะ
อ่าเออ
ไอ้บัว ไหวดิไหวดิ
เฮ้ยมันก็เล่นดีอยู่นี่หว่า
เป็นไง สัตว์ไอ้บวกทองกู โยนโยนไปข้างบน เอ่อ
มันโยนไม่ได้อะ มันโยนไงอะ อ๋อเอออ๋อโยนโยนข้างล่างเอ้ยสวย
เออโยนไง อ๋อนี่ไง กด A กดกด
อ่าเดี๋ยวนะ
W แล้ว A
โอ้ย
เฮ้ยเหยียบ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  ดูกู โอเคเก็ตละเก็ตละเก็ตละแป๊บนึง
โอ้โหแล้วมันตกตกน้ำมะเนี่ย
อ๋อต้องเหยียบหัวเป็ดเหยียบหัวเป็ด เท่เต้
อ๋อ ได้อยู่ได้
สวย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 
อ่อน
สวย
อ่ะ
อ่ะ
แตก แล้วเก็บเพชรข้างล่างไง
ไอ้เหี้ยมันเหยียบหัวกู กูอยู่ไหนอะ
ว้าไปไหนวะน่ะ
เชียววะไปนู่นฝั่งซ้ายนู่นนะ
โอ้โห พอไหมพอไหม
พร้อม ปาก แม่งเลยแม่งลอยโคตรยากอะ
มีไฟด้วยเฮีย
เฮ้ยมึงผ่านได้ไงวะ เฮ้ย
ไม่ใช่กูว่าใช่ลองดิ
ใช่ใช่ไม่โดนลมพัด
อ๋อ
เออเฮียเจอเพื่อนมึงแล้วเต้
เอาละ
เนลซัม
ไอ้โง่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 อ้า
รอดมาเร็วเดี๋ยวเต้เก็บ
อ้า อ๋อคือมันต้องมาเหยียบตรงนี้อยู่เดียวไอ้พัดอ่ามึงมาบู๊ก่อน
สวย อ่ะ กูตากูตากูตากู ไปนึงนึงไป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 
ตามกูตามกู
ขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยเฮีย
ไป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  เฮ้ย
มันต้องรอว่ะ
ตาย
ยังไงวะเนี่ย
สาย
อ๋อคืออันกลางมัน
ไอ้เหี้ยตาย
อันกลางมันแรงเว้ยเข้าใจแล้ว
มามามา มึงต้องปิดสายขวา
เออ
<laughs> ห่วย
เพื่อนระเบิด ระเบิดตัวเองไม่หยุดเลย
เนี่ยเกิดละ
เหี้ยังมันแกล้งกันเองกัน
เฮ้ย
อย่า ไม่เห็นยากเกมเฮียเลย
ออกมาต้องไปฝั่งนู้นนี่หว่า
โอ้ยเฮีย
ไอ้เต้ไม่กดให้เพื่อนอ่ะ
เอากูไม่สั่นไม่สายอ่ะพ่อ
ไปไวๆไง Apex Legends เฮ้ย easy ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย โอ้โห เอ้า แล้วว้ามาไหนอะ นี่หรอ
ว้าปนี้เว้ย
อ้าว
เอ้าเอ้า
อ้าว
แล้ว
อี
เฮ้ย
เอาแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอยู่ข้างล่างเลยดิ
เอ้า
แล้วสไลด์สไลด์หนอน
เออเล่นยังไงตรงนี้
เดินไปเลยหรือเปล่า
เออ
เฮ้ย
อ่า ไม่น่ากดก้มเลยเฮีย อ๋อ
ไหนบอลเดินไปเลย
รอรอ โอเค ไม่ใช่ก็ได้
เฮียอะไรเนี่ย ฟุกฟุกนี่คืออะไร
เฮ้ย อ่า อ้าวต้องไปคนหนึ่งเนี่ยหรอไปคนเดียว เฮ้ย หลบได้เออ
โอ้โหโคตรไกล
อ่า
อ๋อ
อี
อ๋อ
แม่นว่ะ เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
เอออย่างแม่น
อ๋อ
อย่างแม่นกูบอกเลยอย่างแม่น
อ๋อ
เอ้ย เอาไม่ใช่จะกดก้ม อ้าวนั่นไงต่อ ตายคู่เลย เราก็แบบอย่าเพิ่งตายสวย ได้แล้ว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 ยืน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 
เออเอาหน่อยเว้ย
โอ้แล้วกูไปยังไงเนี่ย อ่า นี่ไงเจ็ตแพด โอ้ เฮ้ย อย่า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 เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยนกูว่าโยน
เออ
ออกกวักนะ
ใช่เหรอวะอ๋อ
กวักเรือ
ไอ้เชี่ยมันยากจังวะ
อ่ะ
เฮ้ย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 
โอ้ได้แล้วเว้ย อ๋อ มึงโดนลมต้านอยู่นี่หว่า ไม่เห็นนี่
อะ
อะ อ๋อไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน ปุ๊บเห็นปะกระโดดไป
เออ
อ่า อ๋อพัดเหยียบพวกกูได้เดี๋ยวกูขึ้นไปด้วย จะเกิดใกล้ๆ เฮ้ยอย่าเพิ่งไอ้ <laughs> ลืมเหยียบ
เหยียบเสร็จปุ๊บเหยียบอันนี้อ่ะ
ได้ละไป
อ่ะ
โดดไปได้ปะ มาหนึ่งนะเออเหยียบหัวไป ไป อ้าว
อ๋อเจอแล้ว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 
อ๋อ ไปไปเหยียบหัวเหยียบหัว
ไม่ใช่
<laughs> มันต้องรีบไปเว้ยว่า
เออ
ไปไป
อ่ะ
โหยากว่ะอันนี้ยากจริง ไป เฮ้ย
เช็ด เอา
เอา
อ้าวลูกกูแบกเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
<laughs>
ไปไหนอะ
เฮ้ย เพื่อนเหรอ
ลูกไปไหนอะ อ๋อช่วยเพื่อน
And so we finally made it back to the boat after a harrowing, exhausting adventure.
เฮีย จบแล้ว
I bet your dogs are barking. I mean, let's face it, most of that ordeal was unpleasant to the point of sucking a whole lot. But now it's time to relax in the forbidden moonlight of yesterday's promises, whatever that means, and treat ourselves to a nice big mug of hot cocoa. What do you say, Hattie? But Hattie wasn't his normal jovial self anymore, children.
ดูหน้าเพื่อนมึง
He didn't say a word. He didn't even respond to hugs. Freaking hugs! He loves hugs! But he wasn't moving. He wasn't even blinking.
ตายเลยไอ้เหี้ย
Where's he gone to?
นั่นดิตายห่าแล้วเนี่ย
แม่งแม่ง
Where?
มันมันไม่หายใจ
Wiki, wiki, give me that funky beat. So now it's come to an end.
<laughs> อ๋อเพื่อนตกไปน้ำแล้วไงต่ออ๋อคือเพื่อนมึงตายแล้วเหรอ
ตายแล้วดี มันบอกเพื่อนเพื่อนแม่งไม่กระพริบตาเพื่อนแม่งไม่อะไรสักอย่างกูจำไม่ได้
เฮ้ยแต่หมวกมันทำอะไรอ่ะ ฟื้นเหรอ เฮ้ย เฮียเพื่อนมันฟื้น <laughs> เฮียอะไรเนี่ย The end.
Oh, I get it. Because of the... Yes.